สวัสดีเช้าวันพุธที่ 28 พฤษภาคมนะครับ วันนี้ มาดูใน Time Frame ของ 4 ชั่วโมงกันต่อหลังจากเมื่อวานนะครับ <coughs> สำหรับแนวโน้มภาพรวมของ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ แนวโน้มหลักยังเป็น Sideway Down นะครับ หรือว่าเริ่มที่จะอ่อนตัวลดลง แต่ว่าก็ยังเป็น Sideway Down นะครับ ก็ค่อยๆลงกันไปนะครับสัญญาณล่าสุดนะครับ ราคาหลุดโซนแนวรับสำคัญนะครับ ก็คือ 3,310 3,306 เกิดการ CHoCH หลายจุดนะครับ จากเมื่อวานนะครับ ก็ จะเห็นสัญญาณ Sell ที่มีความถี่มากกว่า Buy ในช่วงของท้ายกราฟนะครับ แล้วก็ MACD แล้วก็ RSI นะครับ มีตัวชี้ที่เริ่มลงนะครับ แล้วก็มีRSI ที่ต่ำกว่า 50 ตัดอยู่นะครับ แล้วก็บ่งชี้ว่าเป็นแนวโน้มที่อ่อนแรงแล้วล่ะ มันอาจจะดีดกลับก็ได้นะครับ อาจจะต้องรอดูอีกที คราวนี้แนวโน้มที่อาจจะไปทดสอบโซนแนวรับลึกก็คือจะเป็น 3273 ถึง 3265 นะครับ คราวนี้มาดูใน Time Frame ของ 1 ชั่วโมงกันบ้างนะครับ สำหรับ Time Frame 1 ชั่วโมง แนวโน้มรองนะครับ ก็คืออาจจะดีดตัวกลับมาสั้นช่วงสั้นๆนะครับ ก็จะเป็น pullback หลังจากลงแรงไปนะครับ แต่ว่าก็ต้องรอดูนะครับว่ามันจะลงต่อหรือเปล่านะครับ เราก็ไม่สามารถการันตีอะไรได้นะฮะว่ากราฟจะไปที่ทางไหนแล้วก็ไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับ จะเกิดสัญญาณที่เป็น buy signal ในแนวรับนะครับ ก็อาจจะเป็นแถวแถวโซน 3297 นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเมื่อวานมันก็ลงไปถึงตรงนั้นนะครับ การยกตัวขึ้นนะครับเป็น oversold ประมาณบน RSI นะครับ แล้วก็ histogram มีการกลับตัวขึ้นนะครับ ตรง EAM EMA 5 แล้วก็ EM 25 ยังเรียงตัวกันอยู่นะครับ ในช่วงของที่เป็น bearish ครับ คราวนี้มาดูแนวโน้มหรือว่าแนวรับแนวต้านที่สำคัญนะครับสำหรับวันนี้กันบ้างนะครับ จากแนวรับที่สำคัญนะครับก็คือ 3341 ถึง 3344 นะครับ เป็นแนวต้านหลักนะครับ แล้วก็แนวต้านย่อยลงมานะครับ ก็จะเป็น 3328 ถึง 3330 นะครับ แล้วก็แนวรับเก่านะครับ ก็จะเป็น 3320 3323 นะครับ อันนี้แนวรับเก่านะครับ แล้วก็แนวรับที่เป็นระยะสั้นที่อาจจะเพิ่งทะลุลงไปนะครับ ก็คือ 3306 3310 นะครับ แล้วก็แนวรับสำคัญถัดไปที่อาจจะหลุดลงไปอีก ก็คือ 3273 แล้วก็ 3265 นะครับ แล้วก็แนวรับลึกตาม Fibo นะครับ ที่ 0.786 นะครับ หรือว่า S1 นะครับ ที่เป็น Strong Demand Supply นะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่ 3147 แล้วก็ 3160 นะครับ อันนั้นลึกสุดเลยถ้าเกิด มีการแบบ sell หนักๆนะครับ คราวนี้มาดูจุดเหมาะสมที่อาจจะเข้าได้นะครับสำหรับคนที่จะเข้าเทรด กลยุทธ์ก็อาจจะเป็น short นะครับหรือว่าเป็น sell สำหรับขาที่เป็น sell ขาที่เป็น sell เมื่อ ราคา rebound กลับไปขึ้นที่ 3320 นะครับ กลับไปที่ 3320 แล้วเนี่ย ถึง 3330 ก็จะเป็นแนวต้านนะครับ ซึ่งถ้าเกิดถึงตรงนั้นก็อาจจะต้องรอดูว่ามีสัญญาณที่เกิด sell หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิด sell ก็อาจจะเข้าซื้อได้นะครับทำกำไรที่ TP ประมาณ 3273 ถึง 3265 อะไรเงี้ยครับ ขา sell นะครับ ก็ประมาณSL ประมาณ 3341 นะครับ ก็ประมาณนั้นครับสำหรับขา sell ที่เป็น short นะครับสำหรับขา buy ที่เป็น long กันบ้างนะครับ ใครที่เล่นขา buy ขา buy ก็หาจุดเข้าอยู่ที่ประมาณราคาลงประมาณทดสอบประมาณ 3273 ถึง 3265 นะครับ ถ้าเกิดมีการสัญญาณถ้ามีสัญญาณที่กลับตัวนะครับ แล้วก็มีสัญญาณของ buy ขึ้นนะครับ ก็อาจจะซื้อในส่วนของช่วงราคานี้นะครับ หรือถ้าเกิดมีการ price action หรือ hammer หรือ engulfing นะครับแถวแถวแนวรับนี้นะครับ 3273 ถึง 3265 นะครับ ก็อาจจะเข้าซื้อ buy ได้เลยครับ ทำกำไร profit ก็อาจจะ take profit ไปถึงประมาณ 3306 ถึง 3320 นะครับ ก็อยู่แนวแนวนี้นะครับ ก็ set TP กันได้เลยสำหรับส่วนที่เป็น SL ก็อาจจะเป็น 3260 นะครับ ก็อย่างชัดเจนครับ หลุดต่ำสุดก็ 3260 ครับ สำหรับค่าจาก indicator ที่ผมใส่ไว้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า Dynamic RSI มีการหลุดลบ 35 หลายรอบนะครับใน Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ แปลว่าเป็นภาวะขายมากเกินนะครับ มากเกินกว่าปกติ แล้วก็สำหรับ histogram ที่เป็น RSI นะครับ HA RSI นะครับ ก็จะเห็นสัญญาณทิศทางเปลี่ยน Time Frame ใน Time Frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับ อาจจะเกิดการ rebound ในระยะสั้นนะครับ แล้วก็สัญญาณอื่นๆนะครับ ก็เป็น confirm นะครับว่าจะเป็นแนวรับแนวต้านที่ค่อนข้างที่จะสำคัญอยู่เหมือนกันจากที่เล่าไปนะครับ สรุปแนวโน้มสำหรับ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็จะ ควรที่จะเห็นในส่วนของ วันนี้นะครับ อาจจะเห็นเป็นขา sell อีกหรือเปล่าต้องรอดูนะครับสำหรับ Time Frame 1 ชั่วโมง ก็ต้องรอดูครับว่ามันจะเป็น sideway หรือเปล่า เพราะว่ามันมีกลับตัวทั้งสั้นทั้งยาวนะครับ ในส่วนของ sell และ buy สั้นๆนะครับ ยังไม่มีสัญญาณที่กลับมาเป็นขาขึ้นที่ชัดเจนนะครับ ยังไงก็ยังไม่ นิยามให้ที่เปิดไม้ buy ในระยะยาวนะครับ ลองดูอีกทีนะกันนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ